พระบาทคนดีคลำจูจีแล้วก็ปลุกเมืองเพรียวไม่หาแดงใจ
ได้เวลาเคลียร์รถนะครับ
โอ้นะ
ขอให้มีความสุขสงกรานต์ครับ ทำความสะอาดรถยนต์ครับ เครื่องเสียงน้าแฟรงค์ อยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้เปิดนะครับ วันนี้เลย ทดสอบเครื่องเสียงหน่อยครับ ยังดีอยู่ครับ
คนเดียนี่นาไกลมาเถอะนะสามเชิญ เออที่ไหนเมื่อไรจะลำ
อย่าลืมใช้บริการของแฟรงค์ซาวนะครับ
สระบุรี
กินข้าวนอกบ้านครับวันนี้
รอบต่อไปให้กับป๋าแล้วกันนะครับ
รอบนี้นะแฟรงค์เหมาครับ บ้านน้าแฟรงค์ครับ
อาสายันละตะวันชายต้องละไม่บันเรียงของมาล้อละแพ้อาจารย์ที่หากินไกลแดง
คุยกันวันพุธนะครับ อันนี้ชุมชนเก่าแก่ของ อุดรธานีครับ ก็ไม้เรือนนี้ประมาณ เกือบห้าสิบปีนะครับ เป็นเมืองสงบอนุนอาม่านะครับ อาม่า อาม่าก็แปดสิบแล้ว ที่นี่ก็อาม่ามาสร้างโรงสี ข้างหน้าเป็น สถานีรถไฟห้วยเกิ้งนะครับ เป็นถนน มิตรภาพนะครับ แล้วก็มีศาลเจ้าพ่อ
ไม่ฝันเรียงทอง
ที่ลงรถน้าแฟงอยู่นู่นนะครับ
คุณแม่สองคนอย่าเพิ่งถอยไปไหนนะฮะ
อาศัยจอดรถเวลาแดดร้อนนะครับ
ออกกำลังกายกันไปก่อนนะจ๊ะ
ศาลเจ้าพ่อพิภูลอันนี้ เพื่อนบ้านนะครับ วันนี้ สงกรานต์ก็มาเที่ยว
สายันละตะวันชายต้องละไม่ฝันเรียงทองมาล้อละแพ้
ประจำนะครับ สองสามบ้าน น้าแฟงก็เก็บ
อาจารย์ที่ละหากินไกลแด
โอกาสเก็บรถครับ
อาจารย์ที่ละหากินไกลแด
รองเท้า
ลำแพลำแพสวยนี่ลำแพลำแพสวย
เป็นคนสะอาดเหมือนสะอาด
ที่มันตามต้อยเมืองอูน้อยที่คนปราณี
คือไม่สะอาดนะครับ รองเท้า
ทอมไม่น้อย อาจารย์นั้นยังมา
อันนี้
อาจารย์ไปละไม่เห็น
อันนี้ขึ้น
จากไปแล้วไป
จักรยานได้คันหนึ่งครับวันนี้
มาทำให้พี่บอกคอยทุกวันร้าวระบบหัวใจขาด
อันนี้จักรยานญี่ปุ่นนะครับน้าแฟรงค์
ระบบหัวใจ
ได้มา
ส่วนรักกันพี่ต้องใจเราไปเที่ยวกันไหม
ราคาพิเศษนะครับ หลายพันเนี่ย ซื้อได้พันสองร้อยบาท
แล้วก็รักกับพี่ อยู่โคราชกับโคราช พี่ละเมอ
เพื่อนบ้านนะครับ
ส่วนเธอจะ
จะรักพี่ไหม
รักไม่เล่าไม่ฝันเหลืองทองล้างล้างไม่เล่าไม่ฝัน
ก็นี่นะครับ ครอบครัวน้าแฟรงค์นะครับ อยู่ที่นี่แหละครับ ก็ ไลฟ์ให้สด เคลียร์เริ่มจะดีแล้วครับ ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ สงกรานต์ปีนี้ก็ นางสงกรานต์ขี่ช้างนะครับ น้าแฟรงก์ก็
ในช่วงจังหวะรำวงกับพวกเราไทยรถแห่ในช่วงนี้นะจ๊ะ
เอาพระ บน บ้านมาส่งน้ำพระครับ
กับชนน้อง
ก็เชื่อไม่เชื่อพระบ้านน้าแฟรงก์เยอะฮะ
ดูท่าทางสง่าถูกใจเข้าตาสาวไทย
ไฟไหม้ด้านนู้นหมดแต่ว่า บ้านน้าแฟรงก์ไม่ไหม้นะครับ
ลามาลาเล็งละเฮ้ยโอจะลังละเฮ้ยโอจะลัง
ก็ ถือว่าความโชคดีแล้วก็ เทวดาคุ้มครองนะครับ
จะละจะละจะละจะนี่หล่อดีมีแฟนหรื
ขอมีความสุขสงกรานต์นะครับ ปีนี้ไม่รดน้ำนะครับ
อยัง
อันนี้ใบประกาศวปอของน้าแฟรงค์นะครับ
สูงล่อผิวขาวในตาน้ำขาวดิเอ้ยเอาไปละสาวไทยไว้ชื่ออย่าแอบอีกเนยก่อนเกินเคียงข้างเดียวละเดียวอังกอกอกออากังละกอกออากัง
นี่รถน้าแฟรงค์ครับเอเวนเจอร์นะครับ
เชิญเชิญ จะละจะละจะนี่ จะละจะละจะละจะนี่หน้าตีน่ารักน่า ชัง
เคลียร์รถนะครับแล้วก็ทดสอบเครื่องเสียงรถนะครับ
น่ารักจังเลย มีปัญหาใจช้ำทั้งปีไม่เคยมีความสุขสบาย
เออ
ฉันละนายความยากจนใจ
เออ พระประจำรถนะครับ
มีแฟนรักเรานั่งกินนอนกินเอ้ามีแฟนรักเรานั่งกินนอนกิน
เขาบอกพุทธเจ้าหันออก พระสงฆ์หันเข้าพุทธเจ้าหลัง
อยากได้บินไปอเม
หันออกนะครับ พระสงฆ์หันเข้าเพราะ หลวงปู่ทวดนะครับอนุนามานะครับ
ไปพัทยาดีกว่า
ขอให้มีความสุขทุกท่านครับนี่ครับ
มาหาผัวฝรั่งจอนี้ที่รักฉันสว่างใจไม่บอกสาวให้ใจถึงคอจะออกอย่าได้มองว่าไม่มีค่า
รถคู่ใจนะแฟรงค์ครับ เจ้าคุณใหญ่ ฟอร์จูเนอร์ใช้มาสิบกว่าปีแล้วครับ
ลาละมาลาเล็งเกี่ยวละเฮ้ยโอจะลังละเฮ้ยโอจะลัง
นี่แมสทำสมัยอุบลนะครับ ยังอยู่
จะละจะละจะละจะนี่
สวัสดีครับ
จะละจะละจะ